นี่นึงข้าวไหลยาด้วยจ้า
กินข้าวไข่ดาวด้วยจ้าเพราะ กินแล้วจะได้พาไปเก็บเห็ด ไปหรือเปล่า
ไป
นี่ของใคร จะเอาเยอะไหมเห็ดวันเนี้ย
ไปเถอะ
เยอะ
อยากไปโลตัส
ไปทำไม ไปทำไม
อยากไปจะไปกินไก่กินข้าว
อื้อหือ
พี่พี่จานอยู่นั่นได้ค่ะพี่ก็อยู่
กินข้าวเยอะๆให้มันให้มันเป็นอะไร กินข้าวเยอะๆให้มันรีบอะไร
นี่ไปคือพึ่ง
รีบไปเก็บเห็ด <laughs> คิดว่าจะเก็บได้เยอะไหมวันนี้
เด้อ
เก็บได้เยอะแล้วจะไปทำอะไร
เอาไป
กับข้าว
ไปทำกับข้าว
เอาไม่ขายเหรอ
ไม่ขาย
ไม่ขาย กินแกงเห็ดเป็นไหมอ่ะเรา เคี้ยวดีๆลูกเคี้ยวให้เรียบร้อย คนดูเยอะ ใครก็เห็นนะก็จะพูดว่าจัสเปอร์ไม่เรียบร้อยนะ โอเคไหม
ไม่รู้จะบังอ่ะ ให้เยี่ยม
อืม
แล้วก็ให้เยี่ยมอ่ะ
ไม่มีไข่เจียว สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มีเด็กหน่อยอ้อยไปเก็บเห็ดน้ำคนน้ำคนหนึ่งเด้อค่ะ สวัสดีครับหน่อย
ให้กระบาดเล่
บาอาจารย์ สวัสดีครับก่อน
ลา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 
อืม
ลาลา
สวัสดีครับก่อน มื้อนี้วันเสาร์เด้อพี่น้องบ่ได้ไปโรงเรียน โอ้ยตายตายตายซะแล้วแมวกูก็ได้ เปิดมึงเจ็บมึนหลายเปิด ไปไสมานี่
บ้าไปไหน
สวัสดีพ่อใหญ่จัดเปอร์ สวัสดี เอฟ ซี นะลูก
ไหน
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
ไหนแม่
อ๋อ พ่อใหญ่จะมาเก็บเห็ดค่ะ
ไหนแม่
นี่ไง เห็นเห็ดไหมลูก
กินอะไรอ่ะ
เห็ดเผิง เก็บเถอะ เก็บดีๆนะ โอ้ย เอาใส่กระตา
โอ้
เออ เอาใส่กระตามานะ
จ้าจะจะเห็นเห็นหวาน
เห็ด เห็ดหวานเป็นว่า เอาถือกระตา
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ เห็ดอะไรอ่ะลูก
เห็นเห็น เห็นหวานเหมือนกัน
เหรอ
เห็นหวานกับเห็นขิดหวานเหมือนกัน
อืม อ๋อ โอเค ไปหาอีกไป เห็นไข่มันไหม
ไหน
เดี๋ยวแม่แซะให้ อุ้ย เอาแค่ดอกเดียวนะ
โอ้
โอเค โอ้ บางกล่องเว้ยพ่อใหญ่ พอแล้ว พอแล้ว อยู่ไหนอ่ะ ลูกพี่ โอ้ ลม เอาลุกขึ้นไม่ต้องร้อง มันรอจัดนั่นแหละ มันเป็นเห็ดจัด มันเลยรอจัด
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง ดูสิ
ก็ใคร
เก็บเลย ดอกสีขาวด้วยนะ
ที่เขาก็ฉีก
เออ อุ้ย ไหนดูสิ
อืม
อุ้ย จัดเก็บได้เห็ดพึ่งข้าวยาย
ได้ได้ได้มึงข้าว
อืม ไหนมาดูดอกนี้นะคะ
นี่
ช้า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 ๆ อืม เป็นไงก็ค่อยๆเก็บ เออ
อืม ว้าว
นี่ไงอีกดอกหนึ่ง อุ้ยตำกล่องแม่เสย
โอ้
เอาเอาเอามุนอุยปุยเบิดเฮ็ดจู เออ ให้เยอะได้หลายบ่
น้อง
หรือจะไปเห็ดหยังกิน
ไปไป
ดอกหนึ่งสีแดงด้วย
ไม่หนูนะเกแบบไปเอ้ย
โอ้ย เนาะ โอ้ย หล่มจ่อยกูก็ได้ เออ แน่บ่เห็นดอก
นี่ไง
ไป เอาออกไป เดินออกไปข้างหน้าเลย
แม่มันมีวูดบ่
มันมีมด โอ้ตกใจเบิด โอ้ย บักอันนี้แหม
ฮ่า
บ่มีไผญาติสู้ดอก โอ้ จะแม่นเด้
อ้าวจ้า
ได้ยัง
ได้แล้ว
เอ้า ถ้าเห็น เอ้า อู้ย แต่มันพาว แต่มันพาวเนาะลูกพี่ ตั้งสองดอกพี่ อู้อาจารย์เก็บเห็ดมุนอุยปุยเลยยะ
โอ้ เฮ้ย
<laughs> มือใหม่ <coughs> เก็บเห็ดมุนอุยปุยเว้ย มันจะกรีดมือ โอ้ เอาหาตีล่ะ หาเบิ้ง เห็นบ่น่ะ
ว้าว
อืม โอ้ยมุนอุยปุยเบิดเฮ็ดหลังแหล่ยายเอ้ย ยายหลังแหล่ได้นี่ เห็นห้าดอก โอ้เก็บเพลินเลยนะคะ โอ้โหพ่อใหญ่เก็บเพลินเลย โอ้ย เก็บเห็ดมุนอุยปุยเบิดเด้อ อ้าวไผสิซื้อเห็ดกระตานี่ พ่อใหญ่เก็บมุนอุยปุยเลย เห็นปะจัดดอกยางไง นี่นี่นี่ อุ้ย
ตัวแล้
สิเก็บเองให้แม่เก็บ
ว ให้แม่
มามา
ให้ดักเก็บเอง
เออ
โอ
วุ่นวายในเด้อ้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ดอกบักใหญ่เลย อุ้ยดึงได้ปะครับ โอ้บ่มีแหงดึงเห็ด <laughs> เอ้ย
เอ้ย
โอ้โห
โอ้โห ตัวเริ่มเล
เอาคน เดี๋ยวมันเริ่มเลย
ย
เดี๋ยวสองดอกดอกใหญ่ ไป เอาเอา